จินตนาการถึงชีวิตที่คุณเป็นคนกำหนดเองได้ทุกอย่าง ชีวิตที่ตื่นขึ้นมาด้วยรอยยิ้ม ไม่ใช่เพราะนาฬิกาปลุก แต่เพราะคุณมีอิสระที่จะใช้ทุกวันในแบบที่ต้องการอย่างแท้จริง วันนี้ผมอยากชวนทุกคนมาสำรวจความรู้สึกนี้กัน ถ้าวันนี้คุณมีเงินมากพอที่จะใช้ชีวิตไปได้ตลอด โดยไม่ต้องทำงานแลกเงินอีกต่อไป คุณจะเลือกทำอะไรเป็นสิ่งแรกครับ การเดินทางรอบโลก การใช้เวลากับคนที่คุณรัก การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ หรือการเริ่มต้นธุรกิจในฝันที่เคยเก็บไว้ ชีวิตของเราทุกคนกำลังเล่นเกมการเงินที่มองไม่เห็น หลายครั้งเราเป็นเพียงผู้เล่นที่ทำตามกฎที่คนอื่นกำหนดไว้ วิ่งหาเงินเดือนชนเดือน จ่ายหนี้ที่พอกพูน สะสมความเครียดจากค่าใช้จ่ายที่รออยู่เบื้องหน้า และเชื่อว่าการมีเงินมากมายมหาศาลคือทางออกสู่ความสุข แต่ผมจะบอกว่า คุณมีพลังที่จะรีบจบเกมการเงินนี้ได้ และเมื่อจบเกมได้เมื่อไหร่ นั่นแหละคือจุดเริ่มต้นของชีวิตในแบบที่คุณต้องการอย่างแท้จริง มันคือชีวิตที่เงินเป็นเครื่องมือรับใช้คุณ ไม่ใช่คุณเป็นทาสรับใช้เงิน และคุณจะได้ใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ในแบบของคุณ ไม่ใช่แค่มีชีวิตอยู่ไปวันๆ หลายคนเข้าใจผิดว่าการจบเกมการเงิน คือการเป็นมหาเศรษฐีร้อยล้านพันล้าน แต่สำหรับผมแล้ว การจบเกมการเงินคือ การที่คุณมีอิสรภาพทางการเงินอย่างสมบูรณ์ ถ้ามองเรื่องนี้เป็นเกม รางวัลของการชนะเกมนี้คืออิสรภาพในแบบที่คุณอยากมี มีอำนาจในการเลือกใช้ชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการเกษียณเมื่อไหร่ก็ได้ การทำตามความฝันที่เคยพับเก็บไว้ การใช้เวลาคุณภาพกับคนที่คุณรัก การออกเดินทางท่องเที่ยวรอบโลก การเริ่มต้นธุรกิจที่หลงไหล หรือการอุทิศตนเพื่อสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวคุณเอง มีทุกๆวันคือวันหยุดของคุณ คุณสามารถเลือกได้ว่าจะทำอะไร ทำที่ไหน และกับใคร นี่แหละสิ่งที่รอคุณอยู่เมื่อคุณรีบจบเกมการเงิน อุปสรรคที่ฉุดรั้งเราไว้ไม่ให้จบเกม มักเป็นกับดักที่คุ้นเคย และหลายครั้งเราก็เดินเข้าไปติดมันโดยไม่รู้ตัว หนี้สินดอกเบี้ยสูง มารร้ายที่กัดกินอนาคต โดยเฉพาะหนี้บัตรเครดิตและสินเชื่อส่วนบุคคลที่ดอกเบี้ยโหดร้ายทำให้เงินที่เราหามาได้ต้องถูกนำไปจ่ายดอกเบี้ยจนหมดสิ้น ไม่เหลือแม้แต่ต้นทุนให้ตั้งตัวเพื่อสร้างความมั่งคั่ง กับดักการใช้จ่ายเกินตัว หลุมดำที่ดูดเงินออกไป สังคมปัจจุบันกระตุ้นให้เราซื้อ ให้เราบริโภค เราหลงไปกับความสุขชั่ววูบจากการช้อปปิ้ง จากการตามเทรนด์ใหม่ๆ จากความต้องการที่จะดูดีในสายตาคนอื่น จนเงินในกระเป๋าไหลออกไปอย่างรวดเร็วโดยไม่รู้ตัว และบางครั้งก็สร้างหนี้เพิ่มขึ้นมา ไม่มีเงินสำรองฉุกเฉิน ความเสี่ยงที่มองข้าม หลายคนไม่มีเงินเก็บแม้แต่บาทเดียวสำหรับยามจำเป็น เมื่อเจอเหตุการณ์ไม่คาดฝัน เช่น ตกงาน เจ็บป่วย หรือรถเสีย เงินที่เคยมีก็หมดไปอย่างรวดเร็ว ทำให้ต้องกลับไปเริ่มใหม่จากศูนย์ และหลายครั้งก็ต้องกู้หนี้ยืมสินเพิ่ม กลายเป็นวงจรที่ไม่รู้จบ ขาดความรู้และแผนการที่ชัดเจน ไร้เข็มทิศในการเดินทาง เราไม่รู้จะเริ่มต้นตรงไหนดี ไม่เข้าใจเรื่องการลงทุนที่ซับซ้อน หรือไม่มีแผนที่นำทางที่ชัดเจน ว่าจะไปสู่เป้าหมายทางการเงินได้อย่างไร ก็เหมือนการเดินป่าโดยไม่มีแผนที่ก็ย่อมหลงทางเป็นธรรมดา แต่ผมบอกคุณได้เลยว่า คุณสามารถเปลี่ยนมันได้ ไม่ว่าวันนี้คุณจะอยู่ในจุดไหน นี่คือกุญแจสำคัญสู่การรีบจบเกมการเงิน หนึ่ง ปลดโซ่ตรวนแห่งหนี้สินให้เร็วที่สุด นี่คือก้าวแรกที่สำคัญที่สุด มุ่งมั่นกำจัดหนี้สิน โดยเฉพาะหนี้ดอกเบี้ยสูง โดยวินัยที่แนบแน่นและแผนการที่ชัดเจน คุณจะรู้สึกเบาหวิวราวกับยกภูเขาออกจากอก และเงินที่คุณเคยจ่ายดอกเบี้ยก็จะกลับมาเป็นของคุณ สอง สร้างกองทุนสำรองฉุกเฉินให้แกร่งดุจหินผา มีเงินสำรองอย่างน้อย หกถึงสิบสอง เดือนของค่าใช้จ่ายจำเป็นแยกไว้ต่างหาก นี่คือหลักประกันความปลอดภัยทางการเงินของคุณ ให้คุณนอนหลับได้เต็มตื่น ไม่ต้องกังวลกับเรื่องไม่คาดฝันอีกต่อไป เปรียบเสมือนเกราะป้องกันภัยทางการเงิน ให้คุณรับมือได้ทุกสถานการณ์ที่ไม่คาดฝัน โดยไม่สะท้านสะเทือน ไม่ว่าจะตกงาน เจ็บป่วย หรือเกิดวิกฤตเศรษฐกิจ คุณก็ยังยืนหยัดอยู่ได้ สาม สร้างรายได้เสริมเพื่อเร่งสปีดสู่เป้าหมาย อย่าจำกัดตัวเองอยู่แค่รายได้ทางเดียว มองหาช่องทางสร้างรายได้เพิ่ม ไม่ว่าจะเป็นการใช้ทักษะที่คุณมี หรือการเริ่มต้นธุรกิจเล็กๆ ที่คุณหลงใหล ทุกบาททุกสตางค์ที่เพิ่มเข้ามา จะเป็นเชื้อเพลิงชั้นดีที่พาคุณไปถึงเส้นชัยได้เร็วขึ้น สี่ ออมและลงทุนแบบอัตโนมัติ ไม่ต้องคิดมาก ทำให้การออมและการลงทุนเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตที่ไม่ต้องคิดมาก เมื่อเงินเดือนเข้าปุ๊บ ตั้งค่าให้ระบบหักเงินเข้าบัญชีออมทรัพย์หรือลงทุนทันที ให้เงินของคุณทำงานหนักแทนคุณ ในสินทรัพย์ที่คุณเข้าใจและเหมาะสมกับเป้าหมาย และความเสี่ยงที่คุณรับได้ เช่น กองทุนรวมหรือหุ้นปันผล เพื่อที่จะสร้างกระแสเงินที่ไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่อง โดยที่คุณไม่ต้องใช้แรงกายหรือเวลาไปแลกอีกต่อไป ค่อยๆสะสมจนมากเพียงพอที่จะครอบคลุมทุกค่าใช้จ่าย จนกระทั่งทุกสิ่งที่คุณต้องการ ข้อสุดท้าย เรียนรู้ตลอดชีวิต คือกุญแจสู่ความสำเร็จทางการเงิน ความรู้คือพลังที่แท้จริงในโลกการเงิน ยิ่งคุณเรียนรู้เรื่องการลงทุน การบริหารความเสี่ยง การสร้างกระแสเงินสด การบริหารภาษี มากเท่าไหร่ คุณก็ยิ่งมีเครื่องมือและกลยุทธ์ที่จะใช้ในการเอาชนะเกมนี้มากขึ้นเท่านั้น หนังสือดีๆ หรือคอร์สออนไลน์ดีๆ คือการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุด ถึงเวลาแล้วครับ ที่คุณจะเลิกเป็นเพียงผู้เล่นในเกมที่ไม่วันจบ และลุกขึ้นมาเป็นผู้ชนะที่กำหนดกฎของตัวเองได้ คุณพร้อมแล้วใช่ไหมครับ ที่จะรีบจบเกมการเงินของคุณซะ และรับรางวัลแห่งอิสรภาพในแบบที่คุณต้องการอย่างแท้จริง เพราะชีวิตที่ไร้ความกังวลทางการเงิน คือชีวิตที่คุณคู่ควร ขอบคุณที่รับฟังเรื่องราวในวันนี้ครับ ผมหวังว่าคุณจะได้รับแรงบันดาลใจ และถ้าพร้อมที่จะจบเกมการเงินของคุณแล้ว อย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ ถ้ารู้สึกว่าแมวตัวนี้พูดให้เข้าถึงหัวใจคุณ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ เพราะความมั่งคั่งที่แท้จริง เริ่มจาก Catitude ข้างใน